ที่เรือลำน้อยกำลังผ่านหัวเรือของเรา คนผู้ชายหันไป ให้ความสนใจกับใบเรือขนาดใหญ่ของเขา กัปตันกู๊ดฉวยโอกาสนั้นในทันที จูบมือของเขาส่งไปให้กับสาวน้อย ข้าพเจ้าตกใจเป็นอย่างมากกับการกระทำเช่นนี้ ทั้งจากความรู้สึกโดยทั่วๆไป และเกรงว่าเธอจะไม่พอใจ แต่ข้าพเจ้าต้องยินดี ที่เธอไม่แสดงอาการว่าไม่พอใจ โดยหันกลับไปมอง และเห็นว่าสามีหรือว่าพี่ชาย หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่กำลังยุ่งอยู่ เธอจูบมือตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว ข้าพเจ้าพูดขึ้น ดูเหมือนว่าในที่สุดเราก็พบภาษาที่คนเมืองนี้เข้าใจ ใช่แล้ว